อยู่ตรงนี้นะเพื่อนถนนเขาเรียกว่าท้ายบ้านซอยสอง
ครับ
ของเขาเยอะมากนะเปิดเปิดทุกวันไหมครับเนี่ย
เปิดทุกวันค่ะ
เปิดทุกวันนะ นี่ปลาดุกทอด กุนเชียงนี่นี่มัสมั่น อันนี้เป็นขาหมูเพื่อน ผัดวุ้นเส้น อันนี้ผัดมะเขือยาวนะ
เอามา
บอกเขาเนี่ยนี่ใส่ใส่อะไรแบบเป็นจานนะ ยังเป็นจานนี่จานเท่าไหร่อ่ะ
ครับ
แต่เป็นจานจานเท่าไหร่แล้วแล้วแต่
ก็ห้าสิบ
ประมาณห้าสิบบาท
ใหญ่จะบาท
อ่า นี่เพื่อนดู ห้าสิบบาท แกงส้มเนี่ย เรียวเซียว
ปลาดุกทะเล
อ๋อปลาดุกทะเลเหรอ
ครับ
อ๋อปลาดุกทะเลเพื่อน
กะหล่ำไปยอไปยอ
ขอน้ำเยอะหน่อยกันขิงๆอ่ะ อร่อยนะขิงแหละ นี่เพื่อนร้านนี้โหแบบ กินอร่อยสะใจมาก แกงสายบัว ไข่ลูกเขย
อันนี้คือปลาอะไรครับ
กะเพรา
ทะเลครับ
ผัดหอยหอยแมงภู่เขาจะใส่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 กระชายด้วยนะ
ดูทะเล
ไม่ใช่กะเพราอย่างเดียว เป็นกะเพราหอยแมงภู่แต่ใส่ สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับช่องเชาเชาชาแนลครับผมวันนี้เราพามากินข้าวแกงที่อร่อยสุดในปากน้ำครับ ว่าเป็นไงบ้างมาดูฮะ ของเขาใช้ของดีคุณภาพดีอร่อย มาพิสูจน์ได้เลยมาเลยลุย
นี่
แกงส้มเนี่ย เรียวเซียว
ปลาดุกทะเล
อ๋อปลาดุกทะเลเหรอ
ครับ
อ๋อโอเค มองแรกนึกว่าเรียวเซียวมองไม่มองไม่เห็นอยู่ข้างใต้ แล้วแต่วันใช่ป่ะ
ช่วงนี้เรียวเซียวไม่ค่อยมี
เรียวเซียวไม่ค่อยมีอ๋อ ปกติจะมีเรียวเซียวกับปลาดุกทะเลสลับกันแล้วแต่ว่ามีอะไรใช่ไหม
ครับ
นี่ปลาดุกทะเลเพื่อน ร้านนี้จะเป็นร้านที่อยู่แถวถนนท้ายบ้านเพื่อน ชื่อร้านอะไรครับ
ร้านปทุมครับ
ร้านป้าทุมอืมชื่อร้านป้าทุม กินมาตั้งนานแต่ไม่เคยถามชื่อร้านนะเพื่อนๆแล้วก็เอาเนี่ยเอาแกงเทโพถุงหนึ่ง
อันนี้ต้มข่า น้ำ
แล้วก็นี่ต้มส้มปลาทู เจ้าของเพื่อนแม่คุณแม่คุณแม่เขา
ห่อหมกปลาเก๋า
ของเขาเยอะนะเดี๋ยวดู
บอก เอากะหล่ำไปยอไปยอ
ขอน้ำเยอะหน่อยกันขิงๆอ่ะ อร่อยนะขิงแหละ นี่เพื่อนร้านนี้โหแบบ กินอร่อยสะใจมาก
ใส่หัวหอมก็นิดนึงหัวหอมต้นหอม
นี่ข้าวราดแกงเป็ด
จ้ะ
กลางนะ
เนี่ยวันนี้เขาก็มีนี่นะมี ต้มมะระเพื่อนต้มมะระมี
สิบบาท
แกงส้มดอกแค
ข้าวถุงหนึ่ง
แกงส้มปลาดุกทะเลนี่แกงเทโพอันนี้เป็นจับชาย ขายดีดีเพื่อนๆดูหม้อเขาแล้วกันนะว่าเนี่ยดู เนี่ยเพื่อน ต้มส้มปลาทูนี่อร่อยมาก เอาสามอย่างครับ
ห้า
เดี๋ยวรอพี่เขาก่อนเกะกะเขา นี่
ร้อยยี่ห้าบาท
มีแกงสายบัว ไข่ลูกเขย
อันนี้คือปลาอะไรครับ
กะเพรา
ทะเลครับ
มีแกงไก่
อ่า
พะแนงหมูนั่น ห่อหมก
ใส่ ใส่ถุงก็วางไว้โต๊ะ
มีปลาราดพริกนี่ปลาทู
คุณเลิก
ปลาทูเนี่ย
ข้าวแกงเป็ดลูก
ปลาทูต้มเค็มนะ นี่อันนี้อร่อย ผัดผัดหอยหอยแมงภู่เขาจะใส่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 กระชายด้วยนะ
ดูกันเลย
ไม่ใช่กะเพราอย่างเดียวเป็นกะเพราหอยแมงภู่แต่ใส่กระชายด้วยอร่อยมากเลย ปลาดุกกรอบ นี่ปลาดุกทอด กุนเชียง กินที่ร้านข้างในก็มีกินที่ร้านได้กินนั่งกินที่ร้านข้างในนะเพื่อนๆมีมาสี่ห้าโต๊ะหกโต๊ะ
อ๋อใช้ปลาดุกสองมือ สองเอาแบบ
นี่นี่มัสมั่น อันนี้มันเป็นขาหมูเพื่อนๆ ผัดวุ้นเส้น อันนี้ผัดมะเขือยาวนะ
เอามะเขือหน่อยเอานี่หน่อย
อยากอยากกินอะไรก็บอกเขาเนี่ยใส่ใส่อะไรแบบเป็นจานนะ ยังเป็นจานนี่จานเท่าไหร่อ่ะ
ครับ
แต่เป็นจานจานเท่าไหร่แล้วแล้วแต่
ก็ห้าสิบ
ประมาณห้าสิบบาท
ใหญ่จะบาท
อ่า นี่เพื่อนดู ห้าสิบบาท นี่ผัดหน่อไม้ผัดขิง ร้านนี้เป็นร้านอร่อยเลยนะเพื่อน อยู่ตรงนี้นะเพื่อนถนนเขาเรียกว่าท้ายบ้านซอยสอง นี่ เห็นป้ายป่ะท้ายบ้านท้ายบ้านซอยสอง สองโรงหมู เนี่ย ของเขาเยอะมากนะเปิดเปิดทุกวันไหมครับเนี่ย
เปิดทุกวันค่ะ
เปิดทุกวันนะ นี่ร้านนี้มาเลยเลย ร้านป้าทุมข้าวแกงนะ อร่อย ของเขาใช้ของคุณภาพดีมาทำนะ ลองแวะมาทานกันนะเพื่อน